กราบสวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็จะเป็นอีกมื้อหนึ่งที่อยู่ในช่วงหยุดยาวหกมื้อเด้อจ้า มามาทุกคนมากินตำบักหุ่งแกล้มกับแหนมหมูจ้า ของฝากจากสนามบิน อีแม่ป้าเอามาฝาก อ่ากะแกะเลยจ้าพี่น้อง
ห่อไว้ทำไม ห่อไว้เพื่อ
แกะเอาใบตองออกนะคะก็จะเห็นอิหยังขาวๆพันอยู่หั้น
อ๋อ
ข้อยก็นึกว่าแต่แม่นแหนมพี่น้อง
แหนม
ที่ไหนได้เป็นกระดาษเอามาพันเพื่ออิหยังล่ะหั้น
ส สกุล อืม อันนี้ไว้เสริม
โอ้ย
มีกระดาษไว้เสริมแหนเบิ่งไงโอ้
ก็โอ้ย นึกว่าจะมาพันเพื่ออิหยัง
โอ้ คำเดียว
เอามาพันเพื่อความสวยงาม
คำเดียว
แต่ว่าข้อยคิดว่า
อ๋อแต่ว่า
เอากระดาษมาพันนี่เพื่อ
ผู้ซื้อเขาก็รู้เขาเข้าใจอยู่หรอกค่ะว่า
มันเป็นจั่งซี้นี่เอง
อันแหนมน่ะมันจะต้อง
ให้ลูกค้าที่มาซื้อ
มีขนาดเท่าไหร่เพราะว่าอันนี้มัน
มองเห็นความสวยงาม
มันโอเวอร์เกินนะคะ
ของแหนมเนือง นี่ล่ะพี่น้อง มันก็สิได้เงินนำข้อยเทื่อเดียวนี่ล่ะ
ก็กิน อร่อยเนาะ อร่อยนะคะ อร่อยอยู่ ได้อยู่ได้อยู่